ปูม้า
ปอบผีฟ้าพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ
ปอบยัง
ว้าย
ปอบยังก็ปอบร้อยเอ็ดเนี่ย
เบิ่งนั่นแม่ โอ้ย
ปอบร้อยเอ็ด
ปอบร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ย ตายอึดตายอยากเบิ่งน่ะ
วันนี้มันตอนหน่อยเด้น่ะ
เออ มื้อนี้บ่หาปลา บ่เข้าป่าหาเห็ด มาหาอันนั้น มาหากินไก่แถวนี้
บ่ ถิ่มโลด
ข่อยจกกินคือเก่า
แม่นเอาไปให้นุ่นตัว ให้นุ่นดูดตัว
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ใหญ่ลีศรีสะเกษกับพาพี่พาน้องมาจวดจาดคือเก่าละค่ะ เพื่อนๆ เยอะๆ เลยค่ะวันนี้ค่ะ มีที่เด็ดนะคะ ปูไข่ดองนะคะ
ไข่ดอง ปูม้าไข่ดอง
ปูม้าไข่ดอง
ไอ้ที่เด็ดๆ มากที่สุดก็คือตัวนี้เนี่ย
ไอ้ที่เด็ดๆ ที่สุดที่สุดเลยค่ะ
ช้างกระทืบโลง พันธุ์คนโกนะ ทางดังโม่คือหมูคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมฝาก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ
กดเก็บใบมะกรูดเข้ากล่องด้วย
กระชายด้วยนะ กด
ติดตามช่อง bestemor Lee
อ้าว บอกกันบ่าวหมดเนี่ย บ่าวหมดเนี่ย
บ่าวหมด
โดไม่รู้
ของจะตายมาเอาเด้อนี่เด้อ
โดไม่รู้ลม
อันนี้
สาวน้อยตกเตียง
โดไม่รู้ลม มากระทืบโลงเด้อ เจ้าของจะตายมาเอาอยู่นี่เด้อ
ผู้ใดของตาย
ตื่นสามเที่ยงมื้อหนึ่งติ
เออ นะ อันนี้ก็ยายอ้วนคนสวยละเจ้าเก่านะคะ เซ็กซี่ไม่มีวันตาย เบิ่งสองสาวเพื่อนสไตล์เดียวกันนะคะ นะคะ แฟนคลับ พรพิมลก็มาได้ค่ะ พรพิมลคนงามแห่งเมืองสระบุรี
สอดแจ้ง สอดแจ้ง
สาวน้อยคนงามแห่งเมืองสารคาม
คนจะถ่ายปิด
ได้ไหล
ผู้ละคนพี่น้อง
ตั้งตัวบ่ทันเลย โอ้ย จวดจวดมาเลย
คนสวยแห่งเมืองย่าโม ยูฮู
ย่าโมกินเด้า กินดาแดง
คนสวยแห่งเมืองย่าโมนะคะ น้องนุ่นคนงาม ยูฮู
ตัวเองนำ
น้อยกระติบเขาให้ยายอ้วนนะ
ข้าวไปอยู่ที่พื้น
มันนี่ตัวเองมัน
เมื่อกี้กูตั้งไว้ตรงนี้ใครเอาไปไหน
นะว่า
ระวังสายมัน
อ้าวคนงามแห่งเมืองร้อยเอ็ดกำลังจะสวบสวบอัน
มาเด้อพี่น้องมากินปูไข่ดอง
อีสานว่าสวบ อีสานบ้าน
พูดนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกศน
ปส6
อืม
มื้อนี้แม่ยายพันธุ์บ่เข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้อง
เอิ้นซื้อบ่ถือกเลย
หมู่พวกมาหาอยู่เฮียนมื้อนี้ต้อนรับหมู่
กินหวยพันทิพย์เทียน
แกงเห็ดอยู่บ้านก็ว่า
พูดนะปอบปอบปอบ
ปอบพีฟ้า
ปอบผีฟ้า
แซ่บหลาย
อะไรไหม
แซ่บหลาย
บ่แม่นเฮ็ดอันกอดโหลแดงสะดื่มสิ
สงสัยอันนี้ถือก้อนน้ำตาล
เอา